ถ้าดื่มกาแฟทันทีหลังตื่นนอนก่อนกินอาหาร อาจทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยในเลือดพุ่งขึ้นสูงเลยค่ะ มากกว่าปกติ เพราะคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟมีผลต่อการตอบสนองของอินซูลินในร่างกาย แล้วเราควรดื่มตอนไหนดีล่ะคะพี่ปา 1. ดื่มหลังอาหารเช้าอย่างน้อย 30 นาที จากงานวิจัยของ American Journal of Clinical Nutrition แนะนำว่า ดื่มหลังมื้ออาหารช่วยลดผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด 2. เลือกกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ช่วยลดแคลอรี่ และไม่ทำให้พลังงานพุ่งแล้วตกฮวบ 3. ใช้เครื่องดื่มที่ให้พลังงานยาวนานมากขึ้นและคุมหิวได้ค่ะ เช่นยูนิมาเต้ที่มีสารมาจากใบเยอร์มามาเต้ช่วยเพิ่มพลังงานคุมความอยากอาหาร และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเราได้นะคะ สนใจทักพี่ปามาเลย มาที่ไบโอตรงหน้าช่องตรงนิ้วชี้ลงได้เลยนะ